ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดไฟไหม้บ่อขยะในซอยแพร่กษา 8 จังหวัดสมุทรปราการนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้นำเจ้าหน้าที่สำนักงานนะครับเครื่องจักรกลกรมชลประทานครับได้นำรถสะเทินน้ำสะเทินบก 3 คันนะครับเข้ามาจัดการขยะติดตามจากคุณสามารถคุ้มทรงธรรมครับ
ที่บ่อขยะแพรกษา 8 จังหวัดสมุทรปราการนะครับในวันนี้ได้มีการนำรถสะเทินน้ำสะเทินบกเข้ามาร่วมปฏิบัติภารกิจในการควบคุมเพลิงในวันนี้ครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาสำนักงานเครื่องจักรกลกรมชลประทานได้นำรถสะเทินน้ำสะเทินบกจำนวน 3 คันเข้ามาช่วยในการควบคุมเพลิงเพราะจากการประเมินสถานการณ์จำเป็นต้องใช้รถสะเทินน้ำสะเทินบกเข้ามาใช้ในการกดทับให้ขยะจมลงเพื่อให้โดนน้ำที่อยู่ข้างล่างจึงจะทำให้ขยะเปียกทั่วถึงและใช้รถดับเพลิงกว่า 20 คันสลับสับเปลี่ยนฉีดน้ำที่บ่อขยะเพื่อป้องกันไม่ให้เพลิงลุกไหม้เพิ่มขึ้นคาดว่าในพื้นที่บ่อขยะ 150 ไร่จะใช้เวลาในการควบคุมเพลิงประมาณ 1 สัปดาห์ นายวิเชษฐ์ เกษมทองศรีรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่าสภาพปัญหาของมลพิษขณะนี้สถานการณ์น่าเป็นห่วงและอันตรายมากในเรื่องมีสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์และคาร์บอนมอนอกไซด์เกินกว่าค่าปกติที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพร้ายแรงโดยเฉพาะในรัศมี 1 กิโลเมตรจะต้องมีการป้องกันให้ประชาชนมีการใส่หน้ากากหรือเคลื่อนย้ายประชาชนออกนอกพื้นที่เป็นการชั่วคราวเพราะไม่สามารถเดาสถานการณ์ของลมที่จะพัดไปทิศทางใดได้ทั้งนี้กระทรวงทรัพย์ได้นำเฮลิคอปเตอร์พ่วงกับภาชนะใช้ตักน้ำมาใช้ในการดับเพลิงบ่อขยะบริเวณด้านในเพื่อป้องกันไม่ให้เพลิงลุกไหม้เพิ่มขึ้นและอย่าให้สถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติให้เร็วที่สุด ผ่านไปเกือบ 3 วันแล้วนะครับที่เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานเข้ามาควบคุมเพลิงและกลุ่มควันเพื่อให้บ่อขยะแพรกษา 8 กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วครับ